สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับเด้อ มาพ้อกับหาเลาะหาเล็มอีกแล้วครับ มื้อนี้เฮามาเปิดคลิปกันอยู่ประเทศลาวครับ มื้อนี้มาอยู่กับพื้นที่ สปป ลาว มายกตู้ตกค้างครับพี่น้อง นอนค้างคืน เดี๋ยวเฮาไปเที่ยวตลาดกัน เดี๋ยวสิพาไปเลาะตลาดครับ ไปเบิ่งตลาดเขาสิมีหยังแหน่ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งครับ พี่น้อง มาฮอดตลาดแล้วครับ เดี๋ยวพาไปเลาะเบิ่งว่ามีหยังแหน่ ตลาดครับ ของสดเขาเจ้า โอ้ กบน้อย บ่ได้เตรียมเครื่องครัวมานำพี่น้องเอ้ย บ่ได้เตรียมเครื่องครัวมานำ โอ้ ปลาเขาเจ้าครับพี่น้อง ปลาประเทศลาว หอย ที่นี่จะเป็นตลาดของสดด้วยครับพี่น้อง อันนี้เขตอันนี้ก่อนนะ เมืองไกสอนบ่ <laughs> ไกสอน สปป ลาว เนื้อก็มีครับพี่น้อง ปลาของทะเล หมู บ่ครับ บ่ได้เตรียมเครื่องครัวมานำ เดี๋ยวไปเบิ่งไก่ครับ ขออนุญาตถ่ายเด้อ ไก่เป็นไก่บ้านเนาะเนี่ยเนาะ ครับ ไก่บ้าน ตัวหลายปานใดครับเนี่ย
ตัว 50 ก็มี 40 ก็มี
อ๋อ ตัวน้อยตัวใหญ่ 50 40 พันเพิ่นว่า ไปเบิ่งทางพุ่นก่อน ปลาแม่ขอ ปลาแม่น้ำของ เดี๋ยวเราไปซื้อกับข้าวกันครับพี่น้อง บ่ไหวแล้ว ร้านเก่าร้านเดิม ร้านประจำ บ่ได้มานี่ 100 กว่าปี ขออนุญาตถ่ายนะครับเด้อ บ่ได้มานี่ 100 กว่าปีแล้วครับ <laughs> ร้านเก่าร้านเดิม ส้มตำเจ้าเก่าเจ้าเดิม ของแซ่บ ใครอยากก็มานะครับเด้อ อันนี้เป็นเมืองหยังเกาะ
เมืองไกสอน นครไกสอน
ไกสอนนี่เนาะ
ตลาดหลัก 8 อันนี้ค่ะ
ตลาดหลัก 8 เพิ่นว่า เอาเป็นตำปลานะครับ ครับ บ่ได้มาโดนมานานครับพี่น้องเอ้ย อันนี้จะเป็นโซนของ เป็นกับข้าวสำเร็จรูปด้วยครับเนี่ย โซนเนี่ย ไอ้โซนพุ่นจะเป็นของสด พี่น้อง เดี๋ยวไปหาเอากับข้าวไปกินแลงครับ เดี๋ยวไปซื้อเอาปลาดุกย่างจักโตเนาะ บรรยากาศประเทศลาวครับพี่น้อง <coughs> บรรยากาศยามแลงของเมืองไกสอน ได้แนวกินแล้ว รวมแล้วนะ ใช้งบไปประมาณ 100 ครับ ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งตลาด ตลาดสดอีกเทื่อนึง ว่าเขามีหยังแหน่ ขายราคาเท่าใด เดี๋ยวไปถามเบิ่งเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งของสดครับพี่น้อง ว่าทีมงานสั่งมาว่าอยากได้อึ่งเพิ่นว่า ผักเขาเจ้าพี่น้อง เบิ่งเห็ดพี่น้อง อันนี้มันเห็ดหยังครับเนี่ย
เห็ดไข่
เห็ดไข่บ่
โดย เห็ดไข่
กอง ก็ไอ้จานหลายปานใดครับ
จานละ 10
จานละ 10 จานละ 10 10,000 เนี่ยก็ตกเป็นเงินไทยอยู่ 30 กว่าบาท 40 ครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่มี อันนั้นเห็ดละโงกบ่น่ะ ส่ำกันบ่ 5,000 อ๋อ โอ้ บ่ได้เอาเครื่องเฮ็ดกินมานำเด้ เสียดาย โอ้ เสียดาย บ่ได้เอาเครื่องเฮ็ดกินมานำพี่น้อง ถั่วเขาเจ้าครับพี่น้อง โอ้ งามเลย 5,000 20 บาท
ถั่วกินของเขาอีก
เดี๋ยวเอาคำหน่อย ยายเอาครับ กองหลายปานใดครับ 5,000 บ่ เอากองหนึ่งครับ เอากองหนึ่งก็ได้ เอาคำหน่อยไปกินไอ้แกล้มกันพี่น้อง ผักสดเขาเจ้าครับพี่น้อง โอ้ งามครับ เห็ดก็มี เห็ดก็มี โอ้ย บ่ได้เอาเครื่องมาครับพี่น้อง บ่ได้เอาแนวมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน บ่ครับ บ่ได้เอาเครื่องมาเฮ็ดกิน <laughs> บ่ได้ติดมา เดี๋ยวกลับไปหารถแล้วครับ ลักมอไซค์เข้ามาพร้อมนะครับผม แต่ละกุญแจรถ ไป กลับไปบ้านยกตู้เลยครับเนี่ย ครับพี่น้อง กลับมาฮอดร้านยกตู้เฮาแล้ว กลับมาฮอดหารถ 10 ล้อแล้ว ไป ได้ของกินกัน ส่ำเห็นแล้วครับพี่น้อง ปิ้งปลาดุก ส้มตำ บ่กล้าถ่ายเขาเจ้าครับพี่น้อง น้อง เขาเจ้ามาทีหลังยกตู้กลับกันลืมลำลืมลำเลย อันนี้รถเวียดนามนะครับเนี่ยเด้อ หัวยาวทรานส์ฟอร์เมอร์ ของผมที่นอนค้างเกเรพุ้นนะ เอาครับพี่น้อง <laughs> ทีมงานมานำกัน เจ้ากลับไปแล้ว เหลือผมคันเดียวครับพี่น้อง จอดเกเรนี่แหละ เอ้า บ่เป็นหยัง ว่ากันไป ไปเที่ยวตลาดมา <laughs> ได้กับข้าวกับน้ำแล้วครับ ไป เดี๋ยวไปกินกัน เมื่อกี้มีเงินไป 300,000 กว่าครับพี่น้อง ตอนนี้เหลือเงินอยู่ ผมนับเบิ่งแล้ว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวน้อง ผมนับเบิ่งแล้ว เงินเหลืออยู่ 240,000 240,000 แสดงว่าผมใช้เงินไปอยู่ประมาณแสนเดียว แสนเดียวเนี่ยก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 200 หรือ 300 <laughs> อันนี้บ่นับครับ อันนี้บ่นับ พวกกับข้าวกับน้ำครับพี่น้อง กับข้าวกับน้ำก็มีปิ้งปลา มะขามน้อย มะขามน้อย ส้มเขียว แล้วก็ตำส้ม ตำส้มนี่อยู่ 10,000 นะครับเนี่ย ร้านเป็นร้านประจำล่ะ แล้วแต่เรา บ่เป็นหยัง กับข้าวไทยลาวเฮาก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ ตลาดพาไปเบิ่งก็ โอ้ อยากอายเนี่ย <laughs> บ่กล้าถ่ายปานใดนะครับพี่น้อง จั่งใดก็อย่าถือสากันนะครับเด้อ โดนๆ ได้ลงคลิปเทื่อหนึ่ง เอ้า เดี๋ยวก็จั่งพ้อกันคลิปหน้า ก็เดี๋ยวก็ผมขออนุญาตหาอยู่หากินตัวนี้ล่ะ <laughs> ที่ซื้อมานี่ล่ะ ปิ้งปลาดุกไว้พี่น้อง เดี๋ยวๆ นะ <laughs> เบิ่งตัวปลาดุก จ่อยจ่อยไหม เอ้า บ่เป็นหยัง บ่ว่ากัน บ้านพี่ บ้านพี่เมืองน้อง เอ้า โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ พาไปเบิ่งตลาด ก็บ่กล้าถ่ายเขาหลายดอก เดี๋ยวเขาสิหายคอ แนวบ่ชินกับพื้นที่ปานใดนะครับ ก็อย่าถือสานะครับเด้อ อาจจะรวดเร็ว อาจจะถ่ายเห็นแวบๆ แวมๆ หรือจั่งใดแบบมันบ่ได้ใจความจั่งใดก็เพิ่งหัดเฮ็ดคลิปนะครับนะ โอเค คลิปหน้าเดี๋ยวจั่งใดก็แก้ตัว เดี๋ยวขอแก้ตัวอีกเทื่อหนึ่ง ก็บ่รู้ว่าสิพาไปหาเลาะละหาเล็มอิหยังเนี่ย ก็บ่รู้ เพราะว่าตอนนี้ตกค้างอยู่ลาวครับ นอนค้างคืนอยู่ประเทศลาวกับรถครับ นอนบนรถ รถคือบ้าน บ้านคือรถครับพี่น้อง ตกค้างอยู่ประเทศลาวครับ อ้าว พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์มันนะครับเด้อ ฝากกดกระดิ่งมันนั่นละ ติดตามกันไป ฮักแพงกันไว้ ให้เนี่ยว่า เอิ้นว่า ให้มั่นแก่นคือข้าวเหนียวปั้น เขาว่า สนุกว่า โอเค คลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ พ้อคลิปหน้า สิพาไปหาเลาะหาเล็มหยังกะ จั่งติดตามอีกทีหนึ่งครับ